กลางป่ามืด เสียงครืดครืดดังสะท้อน พระอานนท์สะดุ้ง หันซ้ายขวา แสงจันทร์ส่องเพียงริบหรี่ จากพุ่มไม้มีร่างใหญ่ขยับออกมา เป็นยักษ์อาฬวกะ ดวงตาแดงฉานคำราม มนุษย์ เจ้ามาทำอะไรในถิ่นข้า พระพุทธเจ้าก้าวออกจากเงาอย่างสงบ เรามาเพื่อให้เธอพ้นทุกข์ เสียงทุ้มนุ่มตัดกับบรรยากาศน่ากลัว อาฬวกะโกรธจัด โยนภูเขาพุ่งใส่พระองค์ แต่กลับสลายเป็นแสงเมื่อเข้าใกล้ เหตุใดฤทธิ์ข้าใช้ไม่ได้ ยักษ์คำราม พระพุทธเจ้าตอบเบาๆ เพราะความโกรธไม่เคยชนะความสงบ อาฬวกะทดสอบด้วยคำถาม ลับคมเหมือนใบมีด อะไรคือทรัพย์สูงสุดของมนุษย์ พระองค์ตอบทันที ศรัทธาคือทรัพย์ที่โจรปล้นมิได้ ยักษ์นิ่งงัน แสงสีทองจากคำสอนค่อยๆ แทรกซึมเข้าหัวใจ ความโกรธเริ่มละลาย อาฬวกะคุกเข่า ข้าพเจ้ายอมแพ้ต่อสัจธรรม โปรดสอนข้าด้วยเถิด พระพุทธเจ้าประทานธรรมสั้นๆ ผู้ฝึกใจตนย่อมชนะศัตรูทั้งโลก ร่างยักษ์ค่อยๆ หดลง กลายเป็นยักษ์ใจดี พระอานนท์ยิ้ม ยักษ์ก็พ้นทุกข์ได้ หากยอมเปิดใจรับความจริง